สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูอยู่กับ หนุนนะคะ My Small World by หนุนค่ะ
แล้วก็ Fah Francheska นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าฟ้านะคะ
วันนี้เราจะพาไปดูอะไรกันต่อคะ
วันนี้เราจะพามาดูผลงานศิลปะ
ผลงานชิ้น ศิลปะที่ทำมาจาก
รูปปั้นดินเผาค่ะ
ดิน รูปปั้นดินเผาที่ใหญ่ๆ เป็นตัวใหญ่
นี่ใหญ่ๆเนี่ย ก็จะเป็นโนไว้นะคะ และที่หนูชอบมากๆเลยคือแกะน้อยแกะน้อยนี่ชอบมากเลย
กับ คนแคะทั้งเจ็ด แล้วก็แกะนะคะ
อันนี้ก็คือแกะน้อยนะครับ แกะน้อย
แกะน้อยแล้วก็จะมี
มีอะไรคะ
โนไว้
สโนไวท์
เจ็ดและอันที่ใหญ่ที่สุด เชิญดู
โอ้โห
คิง
คิงคอง
คิง
ตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่คิงคองสิอะไรนะกอริลล่า
เดี๋ยวดูซินี่ดูข้างหลังของมัน คราวนี้มาดูข้างหน้าของมันบ้าง ไหนดูซิว่าเด็กสองคนนี้ขึ้นไปยืนจะตัวขนาดไหน นี่โอ้โห
ไป ปีน
อันนี้นะครับ ถ่ายกับ
เราเป็นเด็กซนเราต้องสนทุกอย่าง
คิงคองที่ลพบุรี เขาให้ปีนขึ้นหรือเปล่า อันนี้เริ่มปีนกันแล้วครับ
นี่หนูอยู่นี่
โอ้โห ดูซิว่าใครจะซนกว่ากัน
นี่หนูสูงกว่า โอ้จะหล่นจะหล่นระวังระวังจะหล่นจะหล่นก่อน วัด
ตอนนี้มาอยู่ที่ก้นของคิงคองแล้วนะครับ
เรามาวัดความสูง
โอ้โห ดูสิครับว่ากลิ่นจะเหม็นไหมครับ
ไม่เหม็นค่ะ นี่ค่ะ นี่ไข่อะไรไม่รู้ไข่ไดโนเสาร์มา ใหญ่ขนาดนี้ก็ไข่ไดโน